เรามาดูผลฮั่งเส็งนะครับ เช้าบ่ายนะครับของวันที่ 13 วันพฤหัสนะครับ 2 ตัวบนนะครับ ฮั่งเส็งก็จะเหมือนกับนิเคอิกับจีนจะเป็น 2 ตัวบนนะครับ เลข 91 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ ก็คือเอา 91 บวก 24 ได้ 15 นะครับ 91 ลบ 24 ได้ 67 นะครับ เลขครบทั้งหมดคือ 49 ตัวนะครับ ก็คือกดตั้งแต่ 6 6 6 7 6 8 ถึง 91 98 99 00 ถึง 1415 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนกดในเว็บจริงบางท่านอาจจะสุ่มตัดทิ้งเอาตัว 2 ตัว อะไรสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบมาที่รอบบ่ายนะครับ ฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็ง ตามนี้นะครับ ฮั่งเส็งปิดเช้าที่ 2 ตัวบนที่ 78 นะครับ 78 นะครับ ก็ถูกกันต่อนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกทบมาที่รอบบ่ายนะครับ โอเคขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ